ส่วนคอลัมน์สามทหารสานสังคมในวันนี้นะคะไปดูการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ปลายน้ำกันค่ะซึ่งหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สิบสาม นั้นก็ได้เดินทางนะคะไปเร่งให้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาภัยแล้งที่จังหวัดเพชรบุรีติดตามได้จากรายงานค่ะ
บ้านนาบัวหมู่ที่ หก ตำบลบางแก้ว อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี เป็นพื้นที่หนึ่งที่ประสบกับภัยทางธรรมชาติ เนื่องจากเป็นพื้นที่ปลายน้ำ ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ติดกับชายฝั่งทะเล ที่มักจะเกิดภาวะน้ำทะเลหนุน ทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมขังและน้ำกร่อยในพื้นที่การเกษตร ในขณะที่น้ำจากธรรมชาติก็ไม่สามารถกักเก็บหรือไหลเวียนอย่างเป็นระบบหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสาม ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี ราชบุรีและประจวบคีรีขันธ์ ได้ร่วมกับสำนักงานชลประทานที่ สิบสี่ และโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเพชรบุรี ดำเนินการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง และป้องกันน้ำท่วมอย่างเป็นระบบ โดยแบ่งพื้นที่เป็นต้นน้ำ กลางน้ำและปลายน้ำ จึงได้ดำเนินการขุดลอกคลองตามแนวคันกั้นน้ำเค็ม ระยะทาง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เมตร จากความกว้างของลำน้ำเดิม แปด เมตร ลึก หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร ให้ได้ความกว้างของลำน้ำเป็น สิบสอง เมตร และมีความลึก สามเมตรห้าสิบเซนติเมตร
ถึงแม้ว่าการดำเนินการดังกล่าวนะครับยังไม่สามารถที่จะครอบคลุมได้ทุกพื้นที่นะครับทั้งหมดนะครับแต่คาดว่าผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็จะสามารถบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตได้ดียิ่งขึ้น
เสียงสะท้อนของเกษตรกรในพื้นที่กล่าวว่าคลองชลประทานที่มีอยู่มีสภาพตื้นเขิน ทำให้ระบบการหมุนเวียนของน้ำไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ทางการเกษตรได้
ก็ต้องขอขอบคุณหน่วยงานทหาร แต่ที่ว่าที่ว่าขุดมานี่เนี่ยชาวบ้านก็ได้รับผลประโยชน์เป็นส่วนมาก คือว่าช่วงภัยแล้งปุ๊บเนี่ย หน่วยงานทหารมาช่วยปุ๊บเนี่ย นำจะเก็บในในคูของเนี่ยเป็นส่วนมาก ครับชาวบ้านก็สามารถที่ว่าจะอุปโภคบริโภคได้
มาขุดลึกดีอะเก็บน้ำอยู่อะ พอยามหน้าแล้งจะได้มีที่เก็บน้ำจะได้เอาไว้น้ำอย่างเนี้ยไปใช้
การสร้างคุณภาพชีวิตของประชาชนให้สามารถอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างยั่งยืน ตามวิวัฒนาการ การเจริญเติบโตของสังคมนั้น จะต้องปลูกจิตสำนึกร่วมกันต่อการรักษาสภาพแวดล้อม และช่วยกันคืนความสมดุลในระบบนิเวศให้กับธรรมชาติ ให้เกิดความสมบูรณ์ที่สุด ทีมข่าวทหารททบ ห้า รายงาน